หลังจากที่ค่ายกลมิติได้ถูกเปิดขึ้นมาแล้ว ได้ส่งเหล่าศิษย์ของพระเอกทุกคนมารวมตัวกันอยู่ยังดินแดนบรรพบุรุษปีศาจแห่งนี้ ในตอนนั้นเองพวกเขาเองก็ยังงงๆอยู่นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จู่ๆก็ได้มาปรากฏตัวอยู่ยังสถานที่แห่งนี้ได้ แต่พอพวกเขาก็ได้มาเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ เธอเองก็จะมีนามว่าฟูหยิน เป็นผู้ฝึกตนของเผ่าอมตะ ที่ได้ส่งมาเพื่อจัดการทุกคนที่อยู่ที่นี่ ในตอนนั้นเองพวกเขาเองก็รู้ได้เลยนะครับว่า การที่ถูกส่งตัวมายังสถานที่แห่งนี้เพื่อมารับมือกับเธออย่างแน่นอนนะครับ ในตอนนั้นเองนายน้อยถิงเฟิงก็ไม่ได้รอช้าแต่อย่างใด ตัวเขาก็แบบว่ากระหายการต่อสู้มานานพอสมควรอยู่แล้วนะครับ ห่างหายไปหลายตอนเลยทีเดียว ในตอนนี้พอได้เห็นศัตรูก็ได้ทำการใช้อาวุธหอกของเขาพุ่งเข้าโจมตีเพื่อลองทักษะวิชาใหม่ของเขาไปนะครับ แต่ว่าทุกการโจมตีของเขาไม่สามารถทำอะไรแม่นางฟูหยินได้ ทุกการโจมตีถูกป้องกันได้หมดทุกรูปแบบ และก็ยังป้องกันการโจมตีสวนกลับได้อีกด้วย จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาทุกคนก็พอจะสามารถรับรู้ได้เลยนะครับ ตัวแม่นางฟูหยินนั้นแข็งแกร่งมากๆ แข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะต่อสู้แบบตัวตัวได้นะครับ ในตอนนั้นเองทุกคนก็ได้รวมตัวกัน ในการเข้าโจมตีกับเธอไปนะครับ ถึงแม้แม่นางฟูหยิน ตัวเธอนั้นจะแข็งแกร่งมากๆ แต่แล้วว่าตัวเธอเองก็ยังไม่สามารถที่จะโจมตีสวนกลับได้อยู่ดีนะครับ เพราะเนื่องด้วยที่ก็มีการโจมตีในทุกทิศทุกทางของเหล่าศิษย์ของเพก ตัวเธอก็ทำได้เพียงแค่พยายามป้องกันการโจมตีเอาไว้ให้ได้เท่านั้น แต่ก็ยังโจมตีสวนกลับได้บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้เหล่าศิษย์ของเพกนั้น ได้รับบาดเจ็บไปได้อยู่ดี เพราะทุกคนทำงานกันเป็นทีมพอสมควรนะครับ พยายามที่จะพุ่งเข้าโจมตีตัวแม่นางฟูหยินเข้าไป จนตัวเธอเองก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับ เหล่าศิษย์ของนิกายเทียนลานนั้น ไม่คิดเลยว่าจะเยอะขนาดนี้ แถมแต่ละคนก็ยังมีความแข็งแกร่งมากๆ สมแล้วที่ได้มาเป็นคู่ต่อสู้กับเขา แต่ตัวเธอก็ยังได้พูดบอกทุกคนที่อยู่ที่นี่ไปเหมือนกัน ถึงแม้ว่าพวกเจ้านั้นจะแข็งแกร่งมาก แต่ทว่าเจ้าอย่าดูถูกความแข็งแกร่งของข้า ข้าก็ยังไม่ได้เอาจริงเลยแม้แต่น้อย วันนี้พวกเจ้าทุกคนจะต้องถูกข้าจัดการฆ่าทิ้งให้หมดเท่านั้น แต่คิดแล้วว่าพวกเขาเองนั้นจะยอมนะครับผม แถมตัวพวกเขาเองก็ยังได้พูดตอบกับแม่นางฟูหยินไปว่า ความสามารถของเจ้าแค่นี้นะ คิดเลยว่าจะสามารถจัดการฆ่าพวกเราได้ ก่อนที่ทุกคนจะได้ร่วมมือกันอีกครั้ง ในการเข้าโจมตีแม่นางฟูหยินไปนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวแม่นางฟูหยินเองในตอนนี้ตัวเธอก็ตกอยู่ในที่นั่งลำบากพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าจะแข็งแกร่งจริง ๆ ก็ตาม แต่ทว่าการโจมตีที่มาในทุกทิศทุกทาง ก็ทำให้เธอนั้นสัมผัสได้เลยนะครับ ว่าเหล่าศิษย์ของพระเอกแต่ละคนนั้นมีความแข็งแกร่งเลยทีเดียว แม้แต่กระทั่งการโจมตี ก็สามารถที่จะทำให้ตัวเธอนั้นโฟกัสใช้พลังป้องกัน เพื่อป้องกันการโจมตีพวกนั้นเอาไว้นะครับ จึงทำให้ตัวแม่นางชูชู ตัวเธอก็จะเป็นศิษย์ใหม่ของเพกนะครับ ในตอนนี้ที่ได้เห็นเหล่าศิษย์ของนิกายเทียนหลานทุกคน ก็ได้มารวมตัวกันอยู่ยังสถานที่นี้ แถมแต่ละคนก็ยังมีคนที่แข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวนะครับ ตัวเธอก็มีเป้าหมายเลย ถ้าเกิดในอนาคตตัวเธอนั้นแข็งแกร่งขึ้น ก็อยากจะเป็นผู้ติดตามของบรรพบุรุษซูหยางให้ได้เหมือนกัน ในตอนนั้นเองพวกเขาเองก็ยังสงสัยเหมือนกันนะครับ เนื่องด้วยที่ค่ายกลที่ถูกเปิดขึ้นมา มันจะสามารถดึงคนมาได้ทั้งหมด 8 คน แต่ในตอนนี้ 2 คนนั้นหายไปไหนนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ 6 คนเท่านั้น พอพวกเขาพูดจบเท่านั้นแหละครับผม 2 คนนั้นก็ได้ปรากฏตัวมานะครับ แต่ก็ไม่ใช่มนุษย์แต่อย่างใด จะเป็นสัตว์เลี้ยง 2 ตัวของเพกนั่นเอง ก็จะเป็นมังกรแล้วก็เป็นสัตว์อสูรหมาตัวน้อยของเพกที่ได้ถูกส่งมายังสถานที่แห่งนี้แทนนะครับ สัตว์อสูรทั้งสองตนก็พยายามที่จะเข้าโจมตีตัวแม่นางฟูยินไปนะครับ ก็จะเป็นมังกรพ่นผุนะครับผมการพ่นไฟของมันไม่ใช่เป็นไฟแต่อย่างใดแต่เป็นผุที่ได้ลอยออกมาทำการโจมตีเข้าใส่แม่นางฟูหยินนะครับในตอนนี้เองแม่นางฟูหยินก็ถึงกับรู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับเพราะทุกการโจมตีไม่สามารถที่จะทำอะไรเธอได้แต่ทว่าการพ่นผุของมังกรสามารถเผาเสื้อผ้าของเธอได้ด้วยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอก็แบบมีความโกรธเกรี้ยวขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับในตอนนี้ก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีมังกรไปแต่เนื่องด้วยที่เกาะของมันแข็งแกร่งมากๆนะครับก็ไม่สามารถที่จะโจมตีหรือว่าเจาะทะลุเกาะของมังกรได้แต่อย่างใดแต่ก็สามารถโจมตีมันจนลอยกระเด็นไปได้เหมือนกันในตอนนี้ตัวเธอก็โกรธแบบขีดสุดเลยทีเดียวนะครับได้ทำการระเบิดออร่าพลังสงานสีดำออกมาปกคลุมบริเวณร่างกายของเธอไว้ก่อนที่เธอนั้นจะได้ตะโกนบอกกับทุกคนไปไม่คิดเลยว่าพวกเจ้านะจะสามารถทำให้ข้าโกรธได้ถึงขนาดนี้ต่อจากนี้ไปพวกเจ้าจะได้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของข้าทั้งหมดที่มีแล้วในตอนนั้นเองภาพก็ตัดมาทางด้านของพระเอกนะครับหลังจากที่พระเอกสามารถช่วยเหลือชีวิตของหญิงสาวผู้นี้เอาไว้ในตอนนั้นเองร่างกายของเธอดูเหมือนว่าจะปะทุขึ้นมาอีกครั้งในตอนนี้ไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายของตัวเองได้ร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานและก็พยายามที่บอกให้พระเอกนั้นรีบหนีออกไปจากที่นี่ซะเพราะถ้าเกิดว่าร่างกายของเธอได้ปะทุหมอกควันพิษขึ้นมาอีกครั้งเกรงว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่จะไม่รอดอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้กลัวแต่อย่างใดนะครับพระเอกได้ปลดปล่อยพลังสีทองบริสุทธิ์ของเขาโจมตีเข้าไปในร่างกายของเธอระงับพิษที่กำลังปะทุออกมาเอาไว้จนได้ในตอนนี้พระเอกก็พร้อมที่จะเดินทางกลับไปหาเหล่าศิษย์คนอื่นๆของเขาแล้วเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเกิดว่าไปช้ากว่านี้ทุกคนนี่ไม่รอดแน่ๆนะฮะและภาพก็ตัดมาทางด้านของกลุ่มผู้ฝึกตนอมตะนะครับก็จะเป็นห้องโถงของพระบุตรศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าผู้ฝึกตนอมตะนั่นเองหลังจากที่เขานั้นได้ดึงเอาแก่นปีศาจออกมาจากโม่เทียนซีนะครับก็พยายามที่จะดูดซับเอาแก่นปีศาจนั้นเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้แก่เขา แต่ในระหว่างนั้นเองพวกเขาก็ดูเหมือนว่าจะสามารถสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับตัวของแม่นางฟู่หยิน เหมือนกับว่าตัวเธอก็กำลังตกอยู่ในอันตรายแล้ว ได้ระเบิดพลังสุดแข็งแกร่งของเธอนั้นออกมา ในตอนนี้พวกเขาทั้ง 3 คนก็ต้องรีบพุ่งเดินทางไปหาแม่นางฟูหยินเหมือนกันนะครับ ในตอนนั้นเองทางด้านโมเทียนซี ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้ตายไปแต่อย่างใดนะครับ ถึงแม้ว่าจะถูกดึงเอาแก่นปีศาจออกไปจากร่างกาย ในตอนนี้ก็พร้อมที่จะได้ฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะฮะ ในตอนนั้นเองก็จบกันไปก่อนสำหรับ EP นี้จะเป็น EP ที่ล่าสุดแล้วนะครับ ก็จะเป็น EP ที่ 148 นะครับคนสำหรับ EP หน้าคลิปหน้า เดี๋ยวมาชมต่อกันได้ใหม่ในวันอังคารหน้าเลยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน ใครที่อยากดูตัวเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์สามารถดูได้ที่แอป WeTV เท่านั้น สวัสดีครับ